สอง มุสาวาทสูตร ว่าด้วยผู้พูดเท็จและผู้เว้นขาดจากการพูดเท็จ แปดสิบสอง ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการย่อมดำรงอยู่ในนรกเหมือนถูกนำไปฝังไว้ ธรรมสี่ประการอะไรบ้าง คือ หนึ่ง เป็นผู้พูดเท็จ สอง เป็นผู้พูดส่อเสียด สาม เป็นผู้พูดคำหยาบ สี่ เป็นผู้พูดเพ้อเจ้อ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการนี้แล ย่อมดำรงอยู่ในนรก เหมือนถูกนำไปฝังไว้ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการ ย่อมดำรงอยู่ในสวรรค์ เหมือนได้รับอัญเชิญไปประดิษฐานไว้ ธรรมสี่ประการอะไรบ้าง คือ หนึ่ง เป็นผู้เว้นขาดจากการพูดเท็จ สอง เป็นผู้เว้นขาดจากการพูดส่อเสียด สาม เป็นผู้เว้นขาดจากการพูดคำหยาบ สี่ เป็นผู้เว้นขาดจากการพูดเพ้อเจ้อ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการนี้แล ย่อมดำรงอยู่ในสวรรค์ เหมือนได้รับอัญเชิญไปประดิษฐานไว้ มุสาวาทสูตรที่สอง จบ